พูดได้ไหมพี่จี้ว่าเกิดมาไม่เคยอ่านนิยายเรื่องไหนที่จนจะจบแล้วก็ยังไม่ได้รู้ตัวตนทั้งหมดของนายเอก อันนี้คือเล่มที่หกแล้ว อีกเล่มหนึ่งจะจบแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วฟั่นจาหลัวเป็นใคร รู้แหละ แต่มันยังไม่ทั้งหมด คือเหมือนกับนักเขียนแบบอ่ะมึงรู้แค่นี้ก่อน มึงรู้แค่นี้พอ มึงรู้ก่อนแค่นี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบในเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของชีวิตฟั่นจาหลัว เหมือนเขาให้รู้แค่สามสิบและสืบเนื่องจากเล่มที่แล้วนะหลังจากที่ฟั่นจาหลัวถูกคนที่คิดว่าจะไว้ใจได้หักหลังทำให้ในตอนนี้เนี่ยจุดตันเถียนของฟั่นจาหลัวมีเมล็ดพันธุ์บางอย่างอยู่ ซึ่งมันก็ได้งอกออกมาแล้วมึง และยิ่งใช้พลังมากแค่ไหนนะก็ยิ่งทำให้เมล็ดพันธุ์อันนี้เนี่ยเติบโตได้ไวมากขึ้นเท่านั้นนะถามว่าน่ากลัวแค่ไหนก็น่ากลัวขนาดที่ว่าดอกเตอร์ซ่งร้องไห้เอาสิปัญหาส่วนตัวก็ลุมเร้านะ ปัญหาที่คนภายนอกนำมาให้เนี่ยก็เยอะแยะมากมาย เพราะอยู่ๆเนี่ยฟั่นจาหลัวก็ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร แถมยังมีหลักฐานมัดตัวแบบชัดเจนอีกต่างหาก เกิดเป็นฟั่นจาหลัวในชีวิตไม่เคยสงบเลยจริงๆนะ ถึงแม้ว่าเราจะได้รู้แล้วว่าความปรารถนาในใจของฟั่นจาหลัวคือการได้เป็นมนุษย์ธรรมดา ได้กินอาหารแบบที่มนุษย์ธรรมดากิน แต่ว่ามันก็ยังห่างไกลเหลือเกิน แล้วยิ่งเล่มหลังๆเนี่ยคดีที่ฟั่นจาหลัวต้องเข้าไปพัวพันเนี่ยเป็นคดีที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นที่ว่าเป็นคดีระดับประเทศเลยนะ เพราะว่าในเล่มนี้เนี่ย สมบัติโบราณวัตถุโบราณที่เป็นสมบัติแบบคู่อารยธรรมของประเทศชาติหายไป คือมันถูกสับเปลี่ยน และสาเหตุที่ถูกสับเปลี่ยนเพราะมีคนต้องการที่จะเป็นเทพเจ้า แต่แน่นอนว่าทุกคนที่ต้องการเป็นเทพเจ้าจะต้องเป็นศัตรูกับฟั่นจาหลัวอย่างแน่นอน แล้วการที่ฟั่นจาหลัวตื่นขึ้นมาในเวลานี้เนี่ยก็เพื่อที่จะมากำจัดคนคนนี้นี่แหละ เรียกได้ว่าเป็นศัตรูคู่แค้น เพราะงั้นไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าตาแบบไหนหรือเพศอะไรฟั่นจาหลัวก็จะตามหาเขาให้เจอและในวันนี้ก็ได้เจอแล้วคนหนึ่งนะแต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ใช่คนที่ฟั่นจาหลัวตามหา แต่ฟั่นจาหลัวเนี่ยเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองมากดร.ซ่งเนี่ยที่ได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้ไม่ได้โกหก แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะขัดใจอะไรฟั่นจาหลัวในเมื่อคุณบอกว่าใช่คนนี้ก็แปลว่าใช่คนนี้เฮ้ยเอาหรอดร.ซ่งก็คือไร้ซึ่งจุดยืนแล้วนะตอนนี้คือฟั่นจาหลัวถ้าชี้หมาบอกเป็นแมวก็คือใช่แหละก็คือเชื่อเขาแหละแต่เอาจริงๆเล่มนี้เนี่ยเปิดมุมมองฉันที่มีต่อฟั่นจาหลัวเพิ่มขึ้นอีกมุมมองหนึ่งคือปกติแล้วเนี่ยฟั่นจาหลัวถึงเขาจะไม่ใช่คนที่ friendly แต่เขาเป็นคนที่สุภาพกับทุกคน มีความอ่อนโยนให้กับทุกสรรพสิ่ง ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ยกเว้นคนคนนั้นฉันงงมาก คือแบบฟั่นจาหลัวรุนแรงไม่ไหว แต่เราก็จะอยู่ทีมฟั่นจาหลัวต่อไปด้วยความเชื่อมั่นทั้งหมดที่มี เออเออมีอีกมีอีกเรื่องหนึ่งที่สงสัย เมื่อไหร่เขาจะได้กันล่ะ เล่มหกแล้วนะ คือรู้แหละว่าไม่มี เอ็น ซี แต่พี่จูบกันหน่อยไหมพี่พี่จูบกันหน่อยไหมล่ะ เออรู้แล้วว่ารักกันรู้แล้วว่าสื่อจิตกันได้ รู้แล้วว่าแบบสามารถที่จะแบบ พูดคุยกันทางจิต สื่อความคิดกันได้แต่แบบจูบกันหน่อยเถอะหนูขอ